เคสถูกเคสแพงต่างกันยังไง เพิ่มเงินอีก สามพัน บาทมาซื้อเคสที่แพงกว่าคุ้มหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาพูดถึงเคสของคอมพิวเตอร์กันนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเคสเจ้าตัว ไอ ที Sonar อันนี้นะครับผมไอ้บอลซื้อมากับมือเลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนตัวเคส Corsair ตัวนี้นะครับผม iCUE สี่พัน X White นะครับ ตัวตัวสีขาวเนี่ยคือไอ้บอลได้รับสปอนเซอร์มาจากทาง Corsair นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมถ้าเพื่อนจำกันได้นะก็เคยทำตัวคอมประกอบที่เป็นเซตเทพไปแล้วนะครับผมที่เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ กับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ประเด็นก็คือไอ้บอลเนี่ยเพิ่งจะได้จับพวกเคสราคาสูงๆก็วันนี้เลยนะครับ ก็เลยอยากจะหยิบเล่าประเด็นเกี่ยวกับความแตกต่างของตัวเคสสองเนี่ยมาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆจะประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับก็คือเป็นตัว ซี พี ยู การ์ดจอ แรม เมนบอร์ด Power Supply เอส เอส ดี ใช่ไหมครับ เคสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่นะครับผมแบบขอให้แบบประกอบได้ก็โอเคแล้วป่ะอะไรอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันแค่ประกอบได้จริงหรือเปล่า มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยระหว่างสองเคสนี้นะครับ ก็คือสีนั่นเองนะครับผมสีดำกับสีขาวไม่ใช่นะ ก็คือในเรื่องของไซส์ขนาดตัวเคสนะครับผมซึ่งเจ้าตัว ไอ ที Sonar อันนี้นะครับผมเป็นไซส์แบบ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตัว Corsair ตัวนี้นะผมจะสามารถใส่บอร์ดได้ถึง อี เอ ที เอ็กซ์ เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเทียบไซส์กันให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ เอานี้ตั้งไว้ด้านหน้าวับ นี่เลยจะเห็นได้ว่าทั้งความกว้างความสูงนะครับผมตัว Corsair เนี่ยใหญ่กว่าตัว ไอ ที Sonar ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้นะให้ดูไซส์กันก่อน อันดับที่สองนะครับผมก็คือในเรื่องของวัสดุงานประกอบต่างๆนะอันนี้บอกเลยว่าโคตรต่างนะครับไอ้บอลเคยประกอบอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งถอดตัวฮาร์ดแวร์ข้างในออกนะแล้วก็ได้เรื่องเลยครับเจ้าตัวเคสนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันค่อนข้างคมนะครับผมแล้วก็นี่เลยได้เลือดมาแล้วนะครับผมไอ้บอลดึงออกมาโดนสายข้างในมันบาดจริงๆก็จะโทษเคสเขาอย่างเดียวไม่ได้นะก็คือไอ้บอลเนี่ย noob เองด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูกันถึงความแตกต่างนะครับผมในเรื่องของวัสดุเนี่ยนี่บอกเลยว่าเหล็กของตัว Corsair ของเขาเนี่ยคือแบบหนาตึบนะครับผมหนาแบบคือจับก็รู้เลยว่าเนี่ยของดีมีราคานะครับส่วนของ ไอ ที Sonar เนี่ยของเขาจะเป็นแบบธรรมดาเลยแต่บอกเลยว่าเจ้าตัว ไอ ที Sonar ของเขาเองเนี่ยก็ยังดีกว่าพวกเคสแบบ ห้าร้อย หกร้อย บาทนะอันนั้นคือแบบพูดตรงๆมันแบบเป็นเหล็กสังกะสีธรรมดามากๆนะผมแต่เนี่ยจริงๆแล้วในราคา หนึ่งพัน เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็ถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วอ่ะยังไงตัว Corsair ก็ดีกว่าเยอะอยู่ดีนะครับผมแต่นี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ ข้างในอันนี้มีน็อตสี่ตัวนะครับ ตกตกก็แตกนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ตกก็แตก ของ Corsair ตกก็แตกนะ อันนี้เขาจุฬาเขาถอดน็อตนะผมก็คือถอดจากด้านข้างอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดมันออกมานะครับอ่ะปุ๊บ แผ่นของเขาก็ประมาณนี้อ่า ใสๆขอไปวางข้างล่างก่อนนะครับ ส่วน ตัวของ Corsair เนี่ย อันนี้ชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมดูนะครับ ตัวไขของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ สอง ตัวนะครับ สังเกตอะไรครับ สังเกตดูว่าตัวน็อตของเขาเนี่ยจะมียางรองด้วยนะครับผม ยางรองตรงนี้เนี่ยก็คือกันตัวน็อตเนี่ยไปถลอกโดนกับสีเคสนั่นเอง แล้วก็เนี่ยมันสามารถเอาน็อตเนี่ยห้อยตองแตงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่ต้องเอามาวางไว้อย่างเงี้ยแบบกันหายนะครับเปิดมันออกมา บอกเลยว่าหนักนะครับผม หนักกว่าตัว ไอ ที Sonus เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขอเอาไปวางไปก่อนอ่ะเดี๋ยวขอขยับให้มันมาตรงๆกันก่อนนะครับผม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ยเกือบตก ใจหายวับนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลย สังเกตว่าเนี่ยก็จะมีเขียนบอกเลยว่ารองรับบอร์ดขนาดไหนบ้าง ก็คือตั้งแต่ เอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับผม ตัว ไอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ อี เอ ที เอ็กซ์ ก็คือรองรับทุกไซส์เลยนั่นแหละนะ สี่ไซส์มาตรฐานที่นิยมประกอบกันนะครับผม ด้านในเนี่ยก็จะมีพัดลม สาม ตัวนะครับผม เป็น อาร์ จี บี ด้วยนะ ซึ่งพัดลมเนี่ยของเขาเนี่ยขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป่าลมค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนตัวของ ไอ ที Sonus นะเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ด้านในเขาเนี่ยก็มีพัดลมมาให้ สาม ตัวเหมือนกันนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ แต่ปรับอะไรไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใบพัดของเขาเนี่ยค่อนข้างเบานะครับผม คือเป่าแบบ ค่อนข้างเอื่อยๆนิดนึงนะ แล้วก็มีด้านหลังให้อีกด้วย สี่ ตัวนะครับผม สังเกตว่าในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ตัวนี้ก็ โอเคอยู่นะ ให้มาพัดลม สี่ ตัวเลย และด้านในตรงนี้ผมก็จะไม่มีสกรีนอะไรนะ
Okay.
ก็คือตัวเนี้ยใส่ไซส์ได้สูงสุดถึง เอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะ ก็คือเพิ่งแกะออกไปตะกี้นี้เลยนะครับผม ทีนี้มาดูด้านแผงด้านหลังตรงที่เสียบการ์ดจอกันบ้างนะครับผม ตัว backplate ของเขาด้านหลังนะ สังเกตว่าของตัว Corsair เนี่ย โอ้โห มีน็อตไล่เรียงเป็นตับนะผม ซึ่งเราสามารถถอดออกเก็บใส่ใหม่ได้แต่ผมสมมุติแบบเราถอด สอง อันล่างนี้นะผม แล้วก็ใส่พวกการ์ดจอเข้าไป ถ้าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยก็เอาตัวเนี้ยมาปิดฝาหลังใส่คืนได้นะผม แต่ถ้าเป็นของ ไอ ที Sonus เนี่ยนี่เลยนะผมก็คือจะมีน็อตให้แค่ตัวเดียวนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าหักไปแล้วเนี่ยก็คือหักไปเลยนะ ต้องใช้นิ้วถ่างแกะออกนะผม เหมือนแกะโมเดลกันดั้มนะ ก็คือแกะออกแล้วแกะออกเลยนะครับ เช่นอันบนตรงนี้เนี่ยผมไอ้บอลแกะไปแล้วนะ ก็คือแกะไปเลยนะครับ ก็คือต้องใส่การ์ดจอในช่องนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าถ้าแกะแล้วไม่ได้ใส่คืนเนี่ยบอกเลยว่าระวังหนูเข้าด้วยนะครับผม อันนี้คือโดนมากับตัวแล้วจริงๆ เดี๋ยวถัดมานะผมมาดูที่ด้านหลังของเขากันบ้างว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ตัวน็อตของเขาเนี่ยก็ยังมีตัวยางรองอยู่นะครับผมก็คือกันเคสเป็นรอยนั่นเองนะครับก็คือใส่ใจรายละเอียดมากนะ นี่ค่อนข้างประทับใจเลย อ่ะเดี๋ยวมาปุ๊บก็ค่อยๆหันมาดูนะครับผม คือเขาแบบทำดีจริงๆนะนี่แบบประทับใจเลยนะครับ ตัวเนี่ยตัวเก็บสายของเขาจะมีสายรัดนะครับผมเนี่ยให้เราแบบเก็บสายให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะผมเขามีแถมมาให้ภายในกล่องด้วยนะครับผมพวกสายรัดสายยางพวก cable tie อะไรต่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะเขามีแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มี cable tie ตามนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวที่ใส่ เอส เอส ดี นะครับผมน็อตของเขาก็ยังคงเนี่ยมียางรองด้วยนะกันเป็นรอยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็มีแผงนะผมดักจับฝุ่นกันหนูเข้ามาให้ด้วยนะครับเนี่ยดึงออกมาตรงนี้นั่นเองนี่นะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะผมเป็นลวดอย่างดีเลยนะครับ ตัดกลับมาดูของ ไอ ที Sonas กันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอหมุนออกก่อนนะโอ้โหแน่นโคตรนะครับ ขอไขขอไขควงได้ไหมครับ ให้ดูนิดหนึ่งนะครับสังเกตว่าเนี่ยน็อตของ ไอ ที Sonas นะครับ จะไม่มีตัวยางรองมาให้นะ เหมือนของ Corsair นะครับ ก็คือจะโล้นๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องไปหาวิธีการเก็บสายกันเอาเองนะครับ ซึ่งอันนี้คือเก็บแบบรีบๆนะครับผมก็คือเอาไปยัดด้านล่างไว้หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกสายพัดลมนะครับ ปกตินะเนี่ยครับผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างต่างกันเยอะมากๆนะครับผม อันนี้อาจจะดูแบบกลืนๆไปหน่อยกับสายสีดำนะวันนี้มันเป็นสีขาวมาเลยค่อนข้างแบบอาจจะดูรกๆนิดหนึ่งนะครับผม แต่ในเรื่องของพวกงานรายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่าโอ้โหมันต่างกันชัดเจนนะครับผมก็ตามเนื้องานตามราคาด้วย แล้วก็อีกอย่างในเรื่องของความแตกต่างนะผมก็คือในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนั่นเอง อันนี้คือไม่นับของตัวเมนบอร์ดด้านหลังนะครับ นับเฉพาะตัว front panel ของเขาเนี่ยมาดูกันว่า สอง ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไอ้บอลขอยกให้ดูเห็นชัดๆเลยนะครับ เอาตัว Corsair ก้มลงไปก่อนวับอ่ะอันนี้นะครับผมพอร์ตด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดนะครับผม ยู เอส บี Type A นะครับผม ยู เอส บี Type C แล้วก็ตัว Headset สามจุดห้า แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับผม แล้วก็ในฝั่งของ ไอ ที Sonas นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม ไฟแสดงสถานะนะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A นะครับผม มีไมโครโฟน สามจุดห้า หูฟัง สามจุดห้า สองจุดศูนย์ Type A แล้วก็ สามจุดศูนย์ Type A นะครับผม ปุ่ม Reset สังเกตว่าของ ไอ ที Sonas เนี่ยรู้สึกว่ามี ยู เอส บี ให้เยอะกว่าตัว Corsair ด้วยนะ แต่ตัว Corsair เนี่ยเขาจะให้ ยู เอส บี มาเป็นแบบ Type C นั่นเอง แล้วก็ด้านบนนะครับผมตัวแผงกันฝุ่นของเขาเนี่ยของ Corsair สามารถแกะมาทำความสะอาดได้นะครับผม ส่วนตัวของ ไอ ที Sonas เนี่ยก็คือจะฝังติดไปเลยนะครับผม แกะออกมาไม่ได้นะครับ นี่นะ ลองดันขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ สรุปนะครับผมจากการที่บอลได้จับพวกเคสราคาสูงๆมาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆนะครับปกติเนี่ยบอลจับแต่พวกเคสแบบ สี่ห้าร้อย พันต้นๆนะพอมาจับตัว Corsair iCUE สี่พัน เอ็กซ์ ตัวนี้อันนี้คือแบบสร้างประสบการณ์ใหม่จริงๆนะครับก็คือเห็นเลยว่าในเรื่องของวัสดุงานประกอบเอ่ยในเรื่องของการวางจัด layout ต่างๆเนี่ยของแถมชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันดีกว่าพวกเคสราคาถูกจริงๆนะครับผมโดยที่ตัวนี้นะครับผมจะมีราคาประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับผมตัวนี้ประมาณ หนึ่งพัน นะส่วนต่างกันประมาณ สามพัน บาทเนี่ยบอกเลยว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับผมก็คือซื้อไอเนี้ยได้สี่อันนะครับผมอันเนี้ยได้แค่อันเดียวแต่คุณจะได้งานประกอบที่ดีกว่าตัวนี้เยอะมากๆอันนี้ถ้ามองในมุมมองของแอดมินบอลนะก็คือเจ้าตัวเนี่ยมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาแหละก็คือถ้าเพื่อนๆจะประกอบ พี ซี ราคาแบบสูงๆหน่อยแบบ สามสี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หรือว่าแบบหลักแสนที่แอดบอลเพิ่งประกอบไปเนี่ยเพื่อนๆคงไม่ซื้อเคสราคาแบบพันกว่าบาทมาใช้หรอกนะอันนี้พูดกันตรงๆเช่นถ้าเพื่อนๆซื้อการ์ดจอพวก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ มานะผมขนาดเนี่ยมันอันเบ้อเริ่มนะผมเอามาใส่ตัวเคส เอ ที เอ็กซ์ เล็กๆอย่างนี้มันก็จะแบบจะอึดอัดไปหน่อยนะครับเอามาใส่พวกเคสที่แบบรองรับ อี เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะแบบเออมีพื้นที่เหลือเฟือกว่านะครับส่วนถ้าเพื่อนๆถามว่าจะซื้อเคสราคาเท่าไหร่ขึ้นไปดีนะครับอันนี้แอดบอลขอบอกเลยว่าควรซื้อเคสที่แบบราคาพันต้นๆขึ้นไปแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆคนไหนไปซื้อแบบเคสแบบราคา สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับผมบอกเลยว่าวัสดุมันอ่ะมันจะแบบเป็นสังกะสีมากๆนะผมคือแบบเป็นพลาสติกบางๆแบบจิ้มไปเนี่ยไม่รู้จะหักหรือเปล่านะแต่พวกเคสราคาพันอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าโอเคตามเนื้อผ้าตามราคานะครับหรือจะตีเป็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาฮาร์ดแวร์ที่เพื่อนๆซื้อก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเรื่องเล่า อี พี นี้นะผมเคสถูกกับเคสแพงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอ็น วัน ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ เดี๋ยวบอลขอไปล้างแผลก่อนนะครับเจ็บ